โรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ได้เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 4 ระยะที่ 2 โดยการตรวจเยี่ยมผ่านทางระบบวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 การตรวจเยี่ยมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทางโรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ได้จัดเตรียมสถานที่ ข้อมูลเอกสาร และจัดเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยี เพื่อรองรับการประเมินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเต็มรูปแบบ การประเมินคุณภาพภายนอก เริ่มจากการประชุมออนไลน์ จากคณะกรรมการการประเมินภายนอก ซึ่งประกอบด้วย 1. นายสุขุมรักษาคุณ ประธานกรรมการ 2. นางรำพึงชำนาญ กรรมการ และ 3. ว่าที่ร้อยตรีประคองชัย ชาวพลกรัง กรรมการและเลขานุการ โดยมีลำดับขั้นตอนดังนี้ 1. ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวต้อนรับคณะกรรมการการประเมินภายนอก ตัวแทนข้าราชการครูแนะนำผู้เข้าร่วมการประเมินในครั้งนี้ คือ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ นางอรทัยพรหมวงศ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นายสุรพลธรรมนิยม ผู้ใหญ่บ้านสมพรรัตน์ นายชัยวัฒน์เพ็งแจ่ม ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปาชีพอำเภอบุญทริก คุณแม่ดาวเรืองยอดสิมมา คณะครู ตัวแทนข้าราชการครูที่นำเสนอผลงานระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวแทนครูนำเสนอผลงาน Best Practice ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน และปราชญ์ชาวบ้าน 2. คณะกรรมการการประเมินภายนอก ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการประเมิน 3. คณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก และคณะผู้เข้ารับการประเมิน รับชมวีดิทัศน์นำเสนอข้อมูล ผลงานโรงเรียน ได้แก่ ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก โดยเน้นพัฒนาการทั้ง 4 ด้านอย่างสมดุล โดยการน้อมนำอารยเกษตรสู่ความยั่งยืน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ พัฒนาเด็กโดยใช้สมพรรัตน์โมเดล มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมอารยเกษตรตัวจิ๋ว โดยใช้กระบวนการ Active Learning ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะการคิด วิเคราะห์ เน้นคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำอารยเกษตร บูรณาการสู่ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพเพื่อความยั่งยืน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ การบริหารและการจัดการอย่างเป็นระบบ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยใช้รูปแบบสมพรรัตน์โมเดล มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการปฏิบัติจริง Active Learning และบูรณาการกับทักษะอาชีพ 4. ผู้ประเมินมีการศึกษาเอกสาร สังเกต สัมภาษณ์ ผู้บริหารสถานศึกษา ในหัวข้อ การนำสมพรรัฐโมเดลมาใช้ในกระบวนการบริหารงานในโรงเรียน สัมภาษณ์ครูวิชาการ เรื่องการมีส่วนร่วมในการบริหารงาน และแนวทางในการพัฒนางานด้านวิชาการ สัมภาษณ์ตัวแทนครูผู้สอนระดับปฐมวัย เรื่องการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็ก สัมภาษณ์ครูที่มีผลงาน Best Practice ในเรื่องของกระบวนการสอนที่ทำให้ได้รับรางวัลที่เป็นประจักษ์ สัมภาษณ์ประธานกรรมการสถานศึกษา ตัวแทนผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน เรื่องการได้รับข่าวสาร การประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน การมีส่วนร่วมในการบริหารงานร่วมกับคณะครู และความพึงพอใจของการจัดการเรียนรู้ให้แก่บุตรหลานที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนบ้านสมพรรัฐ การสัมภาษณ์ชาวบ้าน ที่เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ที่เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการทายาทหม่อนไหมในโรงเรียน เข้ามาให้ความรู้เรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สาวไหมและทอผ้า 5. การนำเสนอการจัดการเรียนรู้รายวิชาการงานอาชีพ โดยคุณครูจริญญาโรมพันธ์ เรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหม ซึ่งเป็นการนำรังไหมมาแปรรูปเป็นดอกไม้ เพื่อใช้ประดับตกแต่งห้อง และสามารถนำชิ้นงานไปจำหน่ายได้ 6. การรับชมการเสนอผลงานของเด็กโครงการทายาทหม่อนไหมในโรงเรียน ได้แก่ การสาวไหม การทอผ้า และการมัดหมี่ ซึ่งนักเรียนได้ฝึกจนเกิดทักษะ มีความชำนาญ และได้มีผลงานเข้าร่วมประกวด ผ้าคลุมไหล่ และเข้าร่วมแข่งขันการสาวไหม จนได้รับรางวัลระดับประเทศ เข้ารับโล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 7. สัมภาษณ์เด็กปฐมวัย เรื่องการเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการหนูน้อยอารยเกษตร โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และนักเรียนในโครงการทายาทหม่อนไหม เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน และการบริหารงานภายในโรงเรียน 8. ชมบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียน การจัดประสบการณ์ของระดับชั้นปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเรื่องของการอ่านการเขียน การสอนโดยใช้สื่อในการจัดการเรียนรู้ และครูเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิด กล้าพูด กล้าแสดงออก เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กมีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม 9. การจัดการเรียนการสอนวิชาอารยเกษตร โดยคุณครูนุชนาถ ผายเผย ซึ่งเป็นวิชาที่เน้นผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผู้เรียนเกิดทักษะ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน พึ่งพาตนเองได้ และนำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับผู้อื่นได้ คณะผู้ประเมินได้ประเมินตามสภาพจริงเชิงประจักษ์ของการดำเนินการของสถานศึกษา การประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 4 ระยะที่ 2 เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของสมศทุกประการ โรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ได้รับการตรวจเยี่ยมผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบกัลยาณมิตร ได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากคณะกรรมการ โรงเรียนจะนำคำแนะนำที่ได้จากคณะกรรมการในครั้งนี้ ไปปรับใช้ในการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น